Hey, welcome.
อยากเปิดพวกมึงว่ะ
เอ้า
Marcel
ทำไมเดินกลับวะ
Yeah.
อ๋อ มานี่มานี่คิม
Good to see you.
เอ้ยเกะกะว่ะไอ้นี่
I'll just need the entry fee.
ต้องจ่ายตังค์ก่อน โอ้ คุยกับไอ้นี่ปะ
Never knew your consciousness would lead you to a lie. I don't know nobody else who wouldn't give this a try.
ไปหาตัวเอ็มอ่ะ ตัวเอ็มมันอยู่ไหนวะ
Even though you walked out, I'm the one who slammed the door.
คิมมาดิ
ทำหยุดเต้นยังไงวะเนี่ย
Hey, what are you doing? Oh, it's okay. It's okay. They're with me. Thanks for coming. Welcome.
พี่
Miguel, what do you want?
Welcome
Tequila, champagne, water,
หยุดเต้นไม่ได้
welcome
gum, anything? Just help yourself, okay? The minimum spend here is insane.
พี่บิวหยุดเต้นไม่ได้เห รอ
Kids really make you pay for the real estate.
Easy ดิ
Oh, this is my lovely mother.
You're going to help my boy, right?
ไปตรงไหน M ตัว
That's Jackie.
M เหรอ
Hi, sweetie. I'm Jackie, real estate.
This beautiful piece is Kaylee. She's got more fucking followers than the Pope.
What's up? They were at ULSA together.
What's up
Cost us a fortune getting them in there.
เอายิงทำไมอ่ะ
<laughs> ทดสอบปืน
กี่ดาวไหม
ไม่ โอ้ยมึนว่ะ
เดี๋ยวนะผมซื้อนั่นก่อน
แดกน้ำ แดกน้ำประเชก
ซื้อน้ำก่อน
โอเค ใครที่จะซื้อเรือดำน้ำก็ต้องมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับผม ข้างๆ Diamond Casino เนาะ ชื่อว่า the Music Locker ไหนดูดิทีนี้เราซื้อได้ยัง เออ ซื้อได้แล้ว
ผมก็ซื้อแล้วนะ
คิม ซื้อได้ยังคิม
ซื้อแล้ว
เออ ซื้อมาเลย อ๋อ กดนี่ อะไรวะ กดไอตัว M ขึ้นมา
แล้วก็
ไปที่ service แล้วเลือก เรียกอะไรวะ เลือกชื่อเรือดำน้ำอ่ะ
เจอละ
เออ เรียกดิ เอ้ย แล้วชวนกูเข้า CO หน่อยดิ อ๋อฮอลำนี้ที่ซื้อมาจากเรือดำน้ำนี่ มันจอดได้อะเนี่ยลำเนี้ย จอดในเรือดำน้ำได้
เดี๋ยวผมเรียกเรือดำน้ำก่อนแป๊บนึงนะ
ยังไม่มาอีกเหรอเรือดำน้ำ
ยิงไม่เห็นได้
มันต้องไปอัปเกรดปืนในเรือดำน้ำ
ได้เหรอ
เออ ใช่ไหมมันจะลงจอดได้อะ
ใช่ ใช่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 
มันเอาเครื่องบินจอดได้อะ
ใช่เยอะๆเลย
ไม่ใช่เหรอ
อืม ใช่ใช่ของผมแต่แบบมันไม่ให้กดอีอ่ะ
ก็หาดิ
เออได้ละได้ละได้ละ
บิน ต่ำๆเออ
มันต่
โอ้กว่าจะเป็นเหนื่อยชิบหาย
ำก็ได้แล้วนานแล้วพี่อะบอกสีผิดสีเขียวสีเขียวบ้าอะไรสีฟ้าอ่อน
มันดูไม่เห็น
โอเค
มึงอยู่ในเรือดำน้ำยัง
ดูแล้วดูแล้ว
อยู่ไหนวะ นี่อะไรอ่ะกดอะไรไม่ได้เลย เจอลูกน้องมึงแล้ว กำลังนั่งทำอะไรอยู่ไม่รู้
Hello. Say hello to the sunshine for me.
เอ อ
It has been a long time.
อ๋อคิมมึงกำลังดูไอ้นี่อยู่ใช่ปะ มันกำลังเล่าอยู่ใช่ปะ
อืม ใช่
ช่างมัน ฉากนี้ตัดไปเพราะว่าไม่ได้ไปซื้อเรือดำน้ำมันไม่พาให้ดู โอ้คิมมึงซื้อเรือดำน้ำมันเล็กมาด้วยเหรอ
อืม
ซื้อหมดเลยใช่ไหม ของในนั้นอ่ะ
ใช่ อืม
มีเรือดำน้ำอันเล็กด้วย
แน่นอน ซื้อเรดาร์มาดูไว้แล้วนะ
<laughs> ไอเรือดำน้ำนี่มันยิงจรวดติดตามได้ด้วยนะ
โคตรเท่อะพี่อะของจริงเลย
จรวดแบบ เราบังคับได้เองอ่ะ
อยากตีไม่ดูใช่ไหม
ก็อัดคลิปดิไม่อัด ผมว่าระหว่างรอไปสำรวจเรือดำน้ำดีกว่า เดินสำรวจกันมีอะไรบ้าง นี่คืออะไร อ๋อนี่ทางออก ไหนข้างล่างมีอะไร เออห้องนอนว่ะคิม ข้างล่างมีห้องนอนแล้วก็โต๊ะคอม เฮ้ยนอนได้ปะ เออนอนได้ด้วย บายไปอีก ไปลุกลุกลุกเดินต่อฮะสำรวจต่อ นี่แหละอันนี้ห้องนอน ของลูกเรือเนาะ มีวิทยุล็อกเกอร์อันนี้ห้องอาหาร
เดินได้แล้วไอ้สัตว์เดินได้แล้วพี่
เฮ้ย นี่นี่ขวดไฟ ขวดที่ปาเป็นไฟเออสวย นี่มีเรดิโอด้วย วิทยุนะฮะเรดิโอ เราไม่ไปยุ่งกับมันดีกว่า
จะส่องกล้องทางไกลเปล่า
เราไม่ไปยุ่งกับมันนะฮะ
มาผมดิพี่ผมมาส่องกล้องทางไกล
เฮ้ยเมื่อกี้เราเก็บอะไรไป เดี๋ยวขึ้นไปหาสำรวจข้างล่างอยู่ เออขึ้นไปหาเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา
เฮ้ยพี่ผมยิง
ยิง missile เหรอ
ยิงเรือดำน้ำตรงข้ามมันมีผม
เออเรือดำน้ำมีวันพังนะเว้ย คนอื่นยิงพังได้นะ แล้วเราสามารถขับเรือดำน้ำได้ด้วย แล้วมันขึ้นทางไหนอ่ะ
เรียบร้อยผมยิงเรือดำน้ำมันพังเลย
<laughs> ใช่เหรอ
จมแล้ว
หือ
พี่ลองมาส่องกล้องดูดิ ติดหนึ่งดาวเฉยผมจะขับเรือพี่ส่องกล้องทางไกลดู
ใช้ได้ไหม เอาละฮะ
มันจะยิงได้ตอนที่อันนี้ตอนที่เจอเท่านั้น
เฮ้ย โอเค เอ้ายิงอะไรไปอ่ะ คลิกขวายิงอะไรวะ
พี่
อะไรวะ
ไม่มีโดรน
ไม่มีโดน
เฮ้ยขีปนาวุธขีปนาวุธยิงจากเรือดำน้ำเหมือนในเกมอ่ะไอ้เหมือนในหนังอ่ะ
ก็ใช่ไงก็บอกอยู่มันทำได้บังคับเองด้วยใช่ไหม
แล้วมันจะยิงไปไหนอ่ะผมบังคับอยู่เนี่ย
เอ้าแล้วแต่มึง
โคตรเท่ ยิงได้ที่ไหนวะ
อ๋อเห็นอะไร เห็นบินไปตรงนู่นเลย แล้วดีคิมขับเรือนี้
โอ้ GTA แม่งน่าเล่นตลอด
โอ้โห เล่นเป็นตู้เกมเลยคิม บังคับโดรนเอ้ยบังคับจรวด <laughs>
เห็นผมบังคับจรวดไหม
เห็นสีหน้าคนติด
อ้าว
สีหน้าคนบังคับจรวดนะครับผม
ทำไมเห็น
<laughs>
ทำไมเห็นนะ
เอ้า ไม่ใช่หมายถึงว่ากำลังนั่งเครื่องบังคับจรวดอะเข้าใจปะ
อ๋อ
เนี่ยมีกดจิ้มจิ้มอะไรด้วย เฮ้ยอย่าบอกนะว่า เราก็บังคับได้เหมือนกันเอาแล้วท่านผู้ชมเราบังคับได้ Enter ไปฮะ คิมยิงไปแล้ว
ชิบหายแน่
ยูฮู
มันบังคับได้ยังไงวะ
เฮ้ยเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
ได้แต่นี้ แรงจริง
พูดถึง เฮ้ย มันบินไกลได้แค่ไหนอะ
นี่ผมบังคับเรือดำน้ำแล้วพี่
เฮ้ยบินไกลได้แค่ไหนวะเนี่ยเราขอลองบินให้ไกลที่สุดนะ
ผมดำน้ำแล้ว
อ๋อได้แค่นี้สัญญาณเริ่มขาดหายละ ก็ไกลอยู่นะบินไปถึงไอ้นี่เลยเห็น ไอ้กลางเมืองเลย กด E stand up อันนี้บังคับเรือดำน้ำแล้วเหรอ
อืม
อ๋อ เอาว่า กัปตันเรือคิม
เนี่ย ยังขับไม่เป็นเลยเนี่ย
กัปตันคิม <laughs> เอาว่ะซื้อ
ยิงแต่ขีปนาวุธเป็น
อันนี้มีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะมีใบขับขี่เรือดำน้ำยัง ไปทำใบขับขี่เรือดำน้ำยังคิม
พี่ดำน้ำผมบังคับเรือดำน้ำไม่เป็นอ่ะ
เดิน ไม่รู้ว่ะบังคับไม่เป็นเหมือนกัน ไหนลองดูข้างนอกดิ
พี่ลองบังคับที่ผมขับไม่เห็นเป็น
ไหนลุกขึ้นมา กัปตันคิมบังคับเรือน้ำไม่เป็นนะฮะท่านผู้ชม
Hello there. Why do they make the leather so small?
Enter ในการขับ อะไรวะเนี่ย อุ้ย ยิงอะไรไปวะคิมยิงเหรอ
อืมทำไม เห็นตอนยิงเหรอ
ใช่ เอ้ยเราบังคับยังไงอ่ะนั่นดิ บังคับไงวะ เมื่อกี้ลองกด control กับ shift แล้วนะมันไม่ได้อ่ะ
พี่มีเรือดำน้ำโผล่หน้าผม
Bye.
ยิงมันดิ
พี่ไปคุมไปยิงมันดิ
กดเลข8เลขอะไรไม่ได้เหรอ
อืม
โอ้ เฮ้ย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 มันจ่อตูดเราเลยนี่หวะ
อืม ยิงได้ไหม
ยิงไงอ่ะ เอายิงได้นี่
ก็ยิงได้ไง
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วคิม
ยิงที่ซ้ายข้างบนยิงได้หลายรอบอืม
ใช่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 ยิงได้หลายรอบ
แบบพอเดี๋ยวพี่ลองหยุดยิงหยุดยิงดูขีปนาวุธผมนะที่ผมจะยิงแรงไหมหยุดยิงหยุดยิงก่อนเดี๋ยวมันพัง
หยุดยิงละ
ขีปนาวุธอันเนี้ย ทำไมกด enter ไม่ได้วะ
ก็บอกอยู่มัน cooldown
กูดาวอะไร
ก็ cooldown แหละ
จบไปเยี่ยวก่อนเดี๋ยวมา
เยี่ยบ่อยเกินพังแล้วเรือดำน้ำมัน <laughs> เฮ้ยตรงนู้นก็มีเรือดำน้ำไกลๆ
เข้ามา
มีคนยิงจรวดไม่รู้จะมาหาเราเปล่า เฮ้ยไอ้คิมมันมา ไอ้คิม
กูหันไปเจอพอดีเลยตายกู เรือน้ำไหนวะไอสัตว์เจอกันดิ เรือไหนอะ
เรือข้างหน้าเราเนี่ยลำนั้นน่ะ
พี่รู้ไหมการขึ้นเรือเป็นยังไง
เอ้า ทำไมไม่เห็นเรือดำน้ำตรงนี้วะ เอ้าก็วาบขึ้นไปเลยนี่
เออ
<laughs> ขับบนบกดีกว่าขับข้างล่างแม่ง
มึงขับตามมา
เออว่ะ เฮ้ยสวยแล้ว โอ้ย ปลักขิกไอ้คิม
กูเองพี่กูเองกูลงแล้วพี่
เอาซีโฟแปะมันดิ
ไม่มี กูจะขึ้นกูจะขึ้น เข้าไงวะ มีบันไดด้วย
มันตามมาแล้ว
ผมขึ้นได้พี่ผมขึ้นได้
ขึ้นไปฆ่าคนขับดิคิม มันดำน้ำไปแล้วอะ
แม่งดำว่ะ
อุ้ยมันยิงมาด้วยนี่หว่า คิม
ก็มันยิงได้บังคับไป
กูโดนยิงไม่หยุดเลยอุ้ย อุ้ย
มันไปช่วยแล้ว
เรียบร้อย
วัดศาสตร์ดีเอ็ดอ่ะ
มันไม่รอดแน่บอกใครเนี่ย
ที่แม่งสุดว่ะ
ขับรถโซ่มาแล้ว เห็นมันแล้วด้วย แล้วประเด็นคือเมื่อไหร่มันจะล็อกเป้าให้
แต่เจอ
โอ้มันดำน้ำหนีเลยโจ อันนี้ของใครอ่ะลำเนี้ย
ยิงแม่งเลยมันยิงผมทั้งสองลำแล้ว
เรือดำน้ำพังลำหนึ่ง
สวย
อ๋อ แมว
เนี่ยพี่จะกลายเป็นอย่างนี้ เนี่ย ไอ้เรือน้ำผมพูดพี่
ยิงยับยับยิงยับยับ
ตาย มันจะมายิงผม เฮ้ยกูได้ M4 ไปได้ไงวะ
พังละ มาดิมาเอาก่อนไม่มาก่อน
มารับ มา รับก่อนมารับก่อนเร็ว
ถึงแล้วเนี่ยเดินไปไหนอะ
ตายหนึ่งพี่ตายหนึ่ง
ข้างหลังอีกตัวนึงอะ
เดี๋ยวขึ้นเรือน้ำก่อน เฮ้ยแม่งสวนว่ะ อุ้ยกูตาย
มันตายละ
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนไปไปไป
มาร์กนี่เรือดำน้ำอยู่ไหนอะ
ตรงไปตรงไปไอ้สีฟ้า
ใช่ข้างหน้านี้ปะ
เดี๋ยวบังคับจรวดยิงแม่งเลย ไปจอดข้างหน้าเรือนะจอดข้างหน้าเรือ ยิงให้ติดตาม นี่ตรงนี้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 ขึ้นไปขึ้นไป โถ
เอ้าจมน้ำเลย
ลงเลย ทางนี้ทางนี้ทางนี้ พี่บังคับเรือไปบังคับเรือ
บังคับไม่ได้
เอาใหม่ลองก่อน ผมจะมิสไซล์ติดตามยิงแม่งก่อน หรือจะมาช่วยผมยิงอ่ะ
จะทำภารกิจไม่ยิง
ภารกิจอะไรอ่ะทำ ดิ
เฮ้ยเหมือนจะบังคับได้แล้วว่ะ ได้ละเก็บ
เฮ้ยมันเรียกเรือพี่มันเรียกเรือมัน พี่
ไม่เห็นตรงเรือยอชต์ป่ะมีคนขับเรือลำเล็กๆมาใช่ป่าวะ
ผมยิง เมื่อกี้พังเลยโคตรแม่นเลย
เรียกอะไร
ผมยิงมันเมื่อกี้มันขับเรือมา
อ๋อเหรอ เกมน่าจะบั๊กแหละอย่างที่บอก ออกเข้าใหม่ถึงจะได้มีคนยิงบนเกาะเห็นปะในแมปอะ ตรงที่เรายิงกันตอนแรกอะข้างชายหาดอะเออยิงจรวดใส่มันดิ
เห็นเห็นไกลๆไกลๆไปไหนอะตอนเนี้ย
ก็ดำน้ำเล่นนะไม่มีอะไรหรอก โอ้
ไหนจะไปเกาะอะไรอะ
มันต้องทำภารกิจไม่ใช่เหรอถึงจะไปได้อะก่อนนั้นนะ
ได้หมดได้หมดตอนนี้เดี๋ยวผมยิงขีปนาวุธเล่นก่อน เริ่มภารกิจเลยดิ เดี๋ยวขอขับเรือก่อนผมยังไม่ได้ขับเลยพี่
ขับดิอ่ะ
ขับไงอะ
เฮ้ยทำไมมันจอดมาร์คทูใกล้ๆเลยเนี่ย ยิงเลยแล้วกัน กิมปิดเพลง เอ้ามันตาย โดนวิสไซ
พี่เห็นปะไอคนที่ลงน้ำยิงมันหน่อยดิ เออนั่นแหละ
เนี่ยเหรอ
อืม
เอ้า
พี่ไอสัตว์เกยตื้น
เรียบร้อย
แอบร้าย
เฮ้ยไอตัวนี้อยากยิงว่ะแต่ไม่ยิงไม่ได้
ไม่เป็นไรถึงเกยตื้นได้
ไปดิกดภารกิจดิเนี่ยใช่ปะ
ตัวเฮดเนี่ยเหรอ
ไม่รู้ใช่ปะ
ใช่แหละ